สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกพิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็เตยล่าแล้วนะครับ เราก็
กล้ามสิขึ้นก็เลยต้องจมเบาๆเดี๋ยวเส้นเลือดจะขึ้น
จะ โอ๊ย
ต้องค่อยๆไป
ถ่ายแข่งปอมแปมก่อนพี่น้อง
เธอสิมาแข่งฉันในจังใด
เป็นหยัง
เธอสิมาลงก่อนฉันบ่ได้ฉันต้องไปได้เป็น
โอ้ยสิท่านใดใส่นี่กำลังได้อัน30วิ
ระวัง ทำงานลูก พยายามอย่าขวางทางเขา
เออ
ขอบคุณน้องแปดแบบดวงใหญ่เพื่อนเด็กกิน
ผม
เดี๋ยวจะเอาไปกิน
มีเวลาเด็ก
โอ้ตัวเองเมาก่อนเพื่อนนะพี่โอ๊ตน่ะ
ขอบคุณมาก
อิ่มแล้วมั้งครับผม
เอาไปกินรอบดึก
อะไรอ่ะ
พี่น้อง
ปลาเผาขอบคุณพี่นุ้ยมาก
เบิ่งแล้วจอยลงอีกแล้วพี่น้องค่ะ
ไม่ค่อยมีอันจะกินค่ะน้ำหนักลง
40เท่าไหร่เลย
ตอนนี้น่าจะ47 48แล้ว
โบเมียนดอกมึงว่า46เอา มันหน่วยแห้งเลยเด้นี่
ลงเยอะมากน้ำหนักลง
ลงน้ำเขาบ่
เออนี่จะขึ้นตัว
ไปไหนกันต่อไหม
น่าจะนอนครับผมพักผ่อนครับยัน กินยารัดไปจนโรคไตแล้ว แล้วคือหัวแบบแล้วคือกัน
มองตาก็รู้นะ
ไม่นี่ก็ไม่ได้ไปไหนนี่ก็ไปนอนเหมือนกัน
มองตาก็รู้เหมือนกันแหละ
มองตา ลาไว้วัน
มองกันทำไมเธอละเมอ
เออ โอ๊ย กล่องนี้ไปจะสร้างเนาะเจือใส่ผู้นั้นเจือใส่ผู้นี้
ไปอันปลาเผาน่ะ
กินไปเลยดิ
นั่น
มีพี่ แก้มแล้วก็พี่แล้วก็น้องตันแล้วก็พี่เกม
เลิศ
ครับขอบคุณพี่อะไรนะ
พี่
นุ้ยครับ ที่เอาปลาเผามาฝาก
ลาน่ะเอาปะ ยอมไปฝากอ้ายปลาเผาปลานิ่เนาะเที่ยน่ะอ้ายเดี๋ยวแกงปลาลูกมามาฝากหลานเนี่ย
บอก
เป็นคุณเป็น
ยาก
แต่เอามาคืนเพิ่นสะอาย
ยากคนเนาะ
โจทย์มันยากโพด
เพื่อนทางกันเลย ลักษณะปากมันคือกันเป็นว่าอย่าง เป็นเกี่ยวกับพ่อถูก
หืม
มันส่งซีเรียส
จักจอบฟังอยู่คือกัน
เขาบอกว่ามีมารยาทอยู่แล้วปกติ
บอกเขาบุกบอกกันเนาะ บ่กล้าเข้าไปใกล้ยันถึงทางเหล็กของเพิ่นไหม
เออ
บ่กล้าเสี่ยงไหม
เฮามื้อนี้เฮาพกมารยาทมานิดนึง
บ่
ฮัลโหล
ฮัลโหลมารยาทบ่
ถ่ายคลิปอยู่ มันต้องหามารยาทตัว
ป้าดันติดด้วยนี่ ถึงขั้นต้องโทรหามารยาท
บ่ล่ะ
ยัง
แต่นึกว่าเราลอยไปน้ำทะเลน้ำ
เค
ใครเก็บของเราอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ โอ้มาแล้วมาแล้ว
คือมาสอนความคือ
โทรศัพท์นี่ท่าเพิ่นท่าถือเพิ่นท่านี่แหละ
หนูมี หนูตื่นมาแต่เด้อ ที่พ่อไปตอนซ้อม ม่วนที่เราตั้งกิน
อ้าวพี่น้องเดี๋ยวพ่อย่าง ชมบรรยากาศก่อน
ไปกินยำหอยนางรม
จ้า หลายๆท่านน่าจะไปจบที่หาดนะครับน่าจะไปต่อ หาดเพราะเราอยู่พัทยา ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ แต่ผู้ลางคนก็สิบ่ได้ไปอย่างเอกจะ น่าจะไม่ได้ไปนะครับน่าจะกลับไปพักผ่อนเพราะว่า เหนื่อยตากฝนย้านไข้คือสิบ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง น่าสิได้กลับไปพักผ่อนนะครับ <coughs> ไม่จำเป็นต้องเห็นกัน เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศ หน้าเวทีตอนนี้ดีกว่า โอ้ยตอนนี้คนกลับหมดแล้วนะครับคนกลับหมดแล้วตอนนี้ ฝนตก งงพี่น้องมันยามเล่นละตกมันยามหมอลำเลิกแล้วเบิ่งแหน่ บ่มีฮอดแต่ฝนตั่ว แจ้งจ่างป่าง ตอนนี้ ทีมงานเบื้องหลังก็กำลังเก็บของเก็บฉาก ตาเงิดเนาะเบิ่งแหน่ ไสล่ะฝนบัดนี้ มิดจัดเลย บ่มีเลยฝน บัด ยามแสดงนะ ตกให้คนเก็บ อะไรแม่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตกตกตก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็หน่อยให้บอกได้หลายแน่
เอาเว้าจั่งใดซั้นเว้าจั่งใดเว้าหลายหลาย
สวัสดีค่ะนี่คือพี่น้องค่ะวันนี้เราเปิดร้านแล้วนะคะเสร็จแล้วแต่พอดีเป็นพยานสารนะคะมือแล้วถ้าจะพอกันใส่ค่ะมืออื่น
สวัสดีครับ เอาเว้าให้แหน่เว้าให้แหน่ ระยองระยอง
เอามืออื่นถ้าพอกันยังนอนย่องนะคะพี่น้องในข้างหลังแต่ละห้าแบบพ่อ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 ทุกคนนะคะ
ฮะ ใส่แล้วก็ซิมเบิ่ง
เอาอันนี้ไว้คนเด้อจะฝากเลยเด้อ ไม่ได้เสียงหนาหรอกกู
อันนี้ก็กำลังขนลังขึ้นอยู่นะครับ นี่ บ่เอกก็บ่รู้ว่าเพิ่นแบ่งเวรกันจั่งใดคือกัน อิหยัง
ไม่ได้ขึ้นเต้นลาง
ทำไมอ่ะ
ก็เขาไม่ให้แดนเซอร์ขึ้น
อ้าวนี่ก็ยังขึ้นแป๊บเดียวเองเต้ยลาสามเพลงไหม สามเพลงนี่แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิด พี่หอม ไม่มีอะไร คลิปมันยังไม่ครบเวลา
อะไร ว้าย
ใส่ ใส่ทีวีเหรอ
จะไปไหนต่ออ่ะ
ยังไม่รู้น่าจะกลับไปพักมั้ง
พักก็กลับ
สบู่
เอาไว้ในรังนี่แหละไม่
เอาไปใช้นะ
จะเอาไปใช้ ไปไว้ที่เก็บ
อะไรแม่ ได้กินหรือยังกาแฟน่ะ
กินแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะขอบคุณน้องเอกนะคะ
ซื้อให้แล้วนะ เป็นอย่าง
คนจมคน
แม่วีนเหรอ แม่วีนเหรอ
ไม่วีนไม่วีนแต่กลัวเอกลืม
โอ้ ยไม่ ตอนแรกอะนี่จำไม่ได้ว่าแม่ไก่สั่งคาปูหรือว่าเอสวะ นี่ก็เลยกลับไปดูคลิปคาปูชิโน่อย่างเงี้ย ก็เลยโอเค ไปดูในคลิปคาปูชิโน่นี่ก็เลยซื้อคาปูชิโน่มา ก็ถูกอยู่ใช่ไหม ถูก ตอนแรกมันสับสนไงอ๋อ แม่เราฝากเอสเย็นหรือคาปูวะจนไปย้อนคลิปเบิ้งคนเดดูความใส่ใจสิ
เออ
เออ เนี่ยแต่ว่าสาว
ต้องมากินอยู่แล้วค่ะ
สาวหอมนี่เรากินแต่โกโก้ปั่นอยู่แล้วเออ น้องโกโก้ โกโก้มีแม่คนเดียวไหม
หยุดค่ะ จะได้ตากของแล้วนี่ ฝนก็ตกเก่ง
ฮัลโหลเก๋า อันพี่ถ่ายคลิปอยู่ว่าจังไหน อันพี่ก็สิไปนอนหม่องเก่าแล้วพอดีพี่เปิดแล้วเขาเจ้านอนได้2คืนพี่จ่ายเงินเพิ่มออกได้มื้ออื่นเที่ยงก็เลยนอนหม่องเก่า อยู่แถวๆนี่ล่ะห่างงานจักโลบุล่ะสิไปนอนติ อ๋อเดี๋ยวยังบ่รู้ว่ะคือสิบ่ได้ไปดอกคือ พี่ว่าเลาขึ้นรถแล้วมั้งลองโทรไปถามเลาเบิ่งติล่ะ เอาไปถามเลาเบิ่งก่อนเดี๋ยวพี่ถ่ายคลิปก่อน โอเคเอาพี่น้องคลิปนี้ลำลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัฒน์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ เซสังหรือยัง
เสียแล้วเข้าไปแล้วจบแล้วจบกัน
หมดแล้วเหรอ
EP นี้
ผลไม้เซสังหมดแล้วเนาะ
วันนี้ไม่ทัน
EP นี้ EP พรุ่งนี้ก็คือ
พรุ่งนี้ก็คือไม่ทัน
วันพรุ่งนี้ก็คือ EP ต่อไป
พรุ่งนี้นี่จะ
จะเซไหม
ไม่กินก่อน
กินก่อนค่อยไหว้
กินก่อนค่อยว่า สาธุบาปจะเนอะ ปูว่าเด่นเด้อ
<laughs> บาปเด้อ สภาพฝนตก
นึกว่าเด่นเด้อปูเอ้ยองุ่นกับสองสามหน่วยหนึ่งดอก
น่ะใช่ไหมมันเป็นฝนมันเลย ฝนมันก็เลยตกก่อนจังสี่หลาแม่นบอ
บ่ไหลบ่ไปไอ้ปูมันสิเสีย
<laughs> เอาพี่น้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ